กราบสวัสดีครับผมอยู่ผมเคนแมนและวันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์กับข่าวของ channel ผมนะครับผมเนื่องจากช่วงนี้นะผมเป็นช่วงที่ผมไม่สามารถทำคลิปได้ทีได้ เรียกว่านานที่อาจจะเจอผมนะทำคลิปเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยนะครับเนื่องจากว่าธุระผมที่เยอะมากๆเลยครับช่วงนี้งานนี่เข้ามาเติมจนผมในแทบ จะไม่มีเวลาเรียกได้ว่าทำคลิปเลยครับผมแต่จะต้องอ่านหนังสือเตรียมก่อนสอบนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้นะผมมันเป็นช่วงโควิดนะผมซึ่งทำให้การทำคลิปผมค่อนข้างล่าช้าไปหน่อยนะครับผมเพราะว่างานในช่วงโควิดมันกองไงมันดองเอาไว้ไงมันก็เลยทำให้มันเยอะขึ้นเพราะเนื่องจากว่ามันดองเอาไว้มันก็เลยทำให้ผมมันไม่สามารถทำ YouTube ได้นะครับผมก็ประชาสัมพันธ์แค่นี้ครับผมสำหรับกลุ่มคน4คนที่อยากดูคลิปผมนะครับหรือไม่อยากดูก็ ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ